จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อเมื่อคืนว่าสิโทรหาพ่อฝนตกบ่เซาก็เลยบ่ได้โทร
มาเที่ยวเพมันคือว่าตกไทยมัน้
โอ ยตกคักตกแห้งพร้อม ตกแห้งแล้วก็โดนพร้อม ก็เลยโอ้ยมื้อเช้านี่โทรหาพ่อดอกว่าซั่น มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่เก้า วันฮานอยเฮาเข้าจักหน่อยพ่อ
เขาซีน้อย
เข้าสี่น้อยอยู่เนาะ บ่หลุดแต่ว่าบ่บ่บนล่างแค่นั้นเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคอยู่ มื้อนี้เลขหลักหยังพ่อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้า หก เจ็ดแปดเก้า ตัวประกบ ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดศูนย์ ขออภัยค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง เอาเขียนเลขสองเป็นเลขสาม แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
แปดสี่เจ็ดสองเก้า
แปดสี่ เจ็ดสองเก้า ระวังแปดกับสี่เนาะ ระวังแปดกับสี่ ว่านตัวระวังก็มาดีอยู่ ตกคักฝนโอ้ย เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้โทรหาพ่อพรม ตกแห้งพร้อมมันบ่ได้ยินก็เลยบ่โทร ตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมื้อนี้นะคะเลขหลักห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เลขวินแปดสี่เจ็ดสองเก้าตัวระวังคือแปดกับสี่นะคะ ตัวเลขแนวทาง ฮานอย แล้วก็ครอบจักรวาลใส่ ตัวนี้ใส่กับเลขได้ก็ได้นะคะ สามารถ เอาตารางนี้ไปเปรียบเทียบได้เบิดมือเลยนะคะเมื่อวานนี้ เอ่ออาจารย์มารวยละว่าเลขมันเดิน สองหนึ่งเก้าว่าซั่น เข้าไปมึงกับสองหนึ่งเก้าอยู่เบิดมือ ก็เลยว่าถ้าถ้าสมมุติผู้ใดเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะเพราะว่า มันมีอาจารย์อยู่สามอาจารย์ที่เพิ่นคอยบอกว่ามื้อนี้เลขวิ่งเลขไหลตัวใด เขาเจ้าก็พากันเอาตัวนั้นล่ะมาจับใส่ตารางบ่พรม ก็ได้อยู่เบิดมือนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะฟรี ก็ทักไลน์มาศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดมีเวลาที่จะหารายได้ในชีวิตประจำวันตลอดได้ทั้งมือนะคะ ก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางแนวเอ่อของพ่อพรมเป็นแนวทางฮานอยเลขหุ้นเลขลาว เลขทุกอย่างภายในมือนี้แต่หกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่มนะคะ ว่านี่ก็เข้าเบิดซุน้อยอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็น เป็นน้อยเอ่อบ่แม่นบนล่าง เข้าเข้าขาเดียวเนาะว่านี่พอเนาะ
ครับ
เอาก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าขาเดียวก็ดีคือเก่ามื้อนี้มันน่าสิเข้าบนล่างส่วนมากเสาร์อาทิตย์สิเบาจักหน่อยวันธรรมดานี่โอ้ยตึงตังตึงตังดีคัก เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับเมื่อวานก็เขาดีคือเขาล่ะ
จ้า
มันก็เบิ่นหมดสองไม้เนี่ยเมื่อวานก็ได้
จ้า
หนึ่งหนึ่งสามสาม
จ้า
ปกปกติว่าเบิ่นสามทั้งสามโตเลย
เบิ่นทั้งสามตัวเลยติ
อ่าโต เบิ่นครับเบิ่นแน่นะว่าสนองผู้
เออแม่นอยู่สามสามสามเลยเนาะ
ผู้ผู้ซื้อเบิ่นก็สิได้ยินว่าผู้จอบเบิ่นก็มี
เออเออผู้จอบเบิ่นก็มี
ว่านก็สิได้เบิ่นหลายอยู่ว่านก็ชอบจะซื้อเบิ่นก็ได้
เออแม่นอยู่โอ้เมื่อวานนี่สิบเอ็ดสามสาม
มันก็มื้อนี้ก็ คันบ่เบิ่นก็สิเข้าดีหมดคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
ได้เบิ่นนี่ ระบบบ่บนล่างบ่ได้วันนะ อันเบิ่นนี่มันก็ แทนที่สิได้บนล่างมันก็บ่ได้ซะมันก็ได้ไปเข้าบนซะจังซี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิเข้าบนล่างคือเก่าหั่นล่ะวะ กับเลขแนวเงินก็เข้าเบิดวันเป็นแนวแต่เจ้าฮอดค่ำพุ่นล่ะ ผู้เสเขาจักทางมันหลอกว่าหุ้นว่าอันใด มา มาคือกันบนล่างคือกันห้าลังเทียก็มาแต่บนห้าลังเทียก็มาตารางแล้วว่า อันที่หนึ่งก็ได้แต่ว่ามันเข้ามาอยู่เรื่อยๆหมดมืออยู่ มื้อนี้ก็สิเข้าหมดมือคือเก่าละ ผู้ซื้อก็ซื้อโลดอย่าหวังว่ามันสิบ่เข้ามันเข้าได้แท้ละแต่ว่าน้อยมันได้ซุมื้ออีหลีน่ะบ่ บ่หลุดจักเที่ย ครับคำแนะนำก็มีส่ำนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไป พิจารณาไปเปรียบเทียบเลขในใจได้เนาะพ่อเนาะ ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางพ่อเฮงปังๆเข้าทุกน้อยทุกเลข บนล่างได้แห้งดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เราพัฒนาได้แล้วเนาะ
ได้แล้วถ้ามือที่แรกจ้ะ
รัฐบาลไทยเป็นได้พอรัฐบาลไทยซื้อได้ได้แล้วบ่
เจอได้แล้วสามห้าหนึ่งอ่ะ
สามห้าหนึ่งที ท่านผู้ชมเรียกเรียกพ่อพ่มตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใด สนใจเข้าไปเมืองได้ เรียกรัฐบาลไทยตัวเดียวแขนๆบนห้าอย่างเดียวห้าเม็ดเดียว ล่างกับเก้าเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลักร้อยนี่สามแขนๆเลยบ่
ครับ
โอ้แน่นอนอีหลีรักเดียวใจเดียวอีหลี
ทางล่างก็เข้าหกตัวเดียวนั่นล่ะ
เก้าหกตัวเดียวนี่ค่ะอันนี้รัฐบาลไทยไก่มือแล้วเรียกมาโชว์ให้มึง นี่ สามห้าหนึ่งสามหนึ่งห้ากลับเอา ล่างเก้าหก เอา โชคมานขั้นอ่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ